I love music.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาเจอกันอีกครั้งในรายการ I Love Music มาเลยกันเข้ามาครับผมความสนุกสนานพร้อมแล้วนะครับ ที่จะมอบให้กับทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ที่ช่องบันเทิงเกินร้อยสถานีเพลงเติมความสุขทุกเวลา ทุกกล่องรับสัญญาณของโทรทัศน์ดาวเทียมครับคุณผู้ชมกดเข้ามาเลยเลข 110 นะครับ ทักทาย Facebook Fanpage ด้วย ทักทายสวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดแสดงความคิดเห็นกดขอเพลงกันได้เลยนะจ๊ะ ทักทาย mobile application ครับผมทักทายครับทักทายสวัสดีนะครับใครยังไม่มีไปดาวน์โหลดกันได้เลยนะจ๊ะดาวน์โหลดฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับต้อนรับเข้าสู่วันจันทร์ที่สดใสครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับศิลปินมาโปรโมทในรายการของเราด้วยนะครับเป็น special guest กันละกันนะครับน้องไก่จ๋านะคุณผู้ชมครับใครเป็นแฟนน้องไก่จ๋าต้องรีบกดเข้ามาดูเลย วันนี้นะครับตอนนี้เนี่ยเวลา late มาค่อนข้างที่จะเยอะแล้ว ผมไม่พลาดแน่นอน ผมจะคุยกับน้องไก่จ๋านานๆเลยนะครับคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปฟังเพลงกันก่อนเลยนะครับจะได้มีเวลาคุยกันเยอะๆนะครับแล้วกลับมาเจอกันช่วงหน้าครับผม
I love music.
โอเคครับคุณผู้ชมครับเข้ามาสู่ช่วงที่ 2 ของรายการบันเทิงเพลินเพลงนะครับคุณผู้ชมโอ้ยไม่ใช่บันเทิงเพลินเพลง I love music งงสับสนไปหมดแล้วตอนนี้จิตใจไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวเลยนะครับเพราะแขกรับเชิญสุดพิเศษของผมตอนนี้นะครับเขา standby รอคุณผู้ชมอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นครับรีบเปิดกันเข้ามาครับคุณผู้ชมตอนนี้เลยนะครับยังทันนะครับเดี๋ยวเราจะไปพักฟังเพลงครู่เดียวนะครับคุณผู้ชมกลับมาช่วงหน้านะครับเจอน้องไก่จ๋าแน่นอนครับคุณผู้ชมครับ กดเข้ามาเลย เปิดทีวี ใครที่อยู่ทางบ้านนะครับ เปิดทีวีไว้เลยนะครับผมศิลปินคนนี้นะครับ ยอดวิวกำลังโอ้โหพุ่งกระฉูดมากๆนะครับ และกำลังมีชื่อเสียงโด่งดังเลยนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับ Facebook Fanpage ครับ แชร์กันออกไปครับคุณผู้ชมครับ แฟนคลับน้องไก่จ๋าแชร์กันออกไป เจอกับน้องไก่จ๋าช่วงหน้าแน่นอนครับ เดี๋ยวเราไปพักฟังเพลงครู่เดียวครับผม
I love music.
ทำได้เพียงแค่แอบหาเธอก็ดีปานใด แม้นสิบ่ได้อยู่ในใจ แต่ก็มีแห่งหลายที่หาลางเทื่อ
โอ้โห คุณผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับเข้ามาสู่ช่วงที่ 3 ของรายการแล้วนะครับแหมเปิดเพลงต้อนรับน้องไก่จ๋าเลยนะครับ แค่ฟังเสียงเนี่ยก็สวยสะท้านเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ชอบเสียงน้องไก่จ๋ามากเลยครับ และตอนนี้นะครับเป็นเกียรติอย่างมาก ๆเลยนะครับ ที่น้องไก่จ๋านะครับให้โอกาสได้พูดคุยกันครับผม และตอนนี้อยู่ในสายแล้วครับ สวัสดีครับน้องไก่จ๋า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเอาขอเสียงปรบมือหน่อยแล้ว โอ้ตอนนี้สตูดิโอที่นี่คึกคืนมากเลยครับน้องไก่จ๋าปกตินะ สัมภาษณ์ศิลปินคนอื่นนะพวกมันก็จะนอนหลับมั่งนั่งทำนู่นทำนี่มั่งไม่สนใจเลย ไม่สนใจพิธีกรเลย แต่วันนี้ครับน้องไก่จ๋ามาแบบตาตั้งกันหมดทุกคนเลยนะครับ น้องไก่จ๋าทักทายคุณผู้ชมหน่อยครับ
ค่ะ ค่ะก็สวัสดีนะคะ FC ทุกคนนะคะ แล้วก็ทั้ง FC รายการแล้วก็ FC ทั้งตัวไก่จ๋าเองนะคะ ก็ขอสวัสดีค่ะไก่จ๋าค่ะ เจ้าของผลงานเพลงลูกชายแม่หนูจองค่ะ สังกัดค่าย OT Studio มหาสารคามค่ะ
ค่ายอะไรนะครับน้องไก่จ๋าพี่ขออีกที
OT Studio ค่ะ
OT Studio นะครับอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
น้องไก่จ๋าเป็นคนจังหวัดไหนครับ
เป็นคนโคราชค่ะ
เป็นคนโคราชเหรออยู่อำเภอไหน
ใช่ อยู่ประทายค่ะ
อยู่ประทายอุ้ยประทายก็เกือบติดยโสธรใช่ไหม
ไม่ค่ะยังค่ะ อีกไกลอยู่
อีกไกลอยู่ใช่ไหมอ๋อแต่มันเป็นทางผ่านที่จะไปทางร้อยเอ็ดได้เนาะ
<laughs> ใช่ค่ะ
โอ้น้องไก่จ๋ารู้สึกได้ข่าวว่าเพิ่งสอนเสร็จเลย
ใช่ค่ะ ก็เดี๋ยวนี้ก็ฝึกสอนอยู่ค่ะเพิ่งเลิกโรงเรียนมาเลย
อ๋อฝึกสอนอยู่เหรอครับตอนแรกพี่นึกว่าเป็นครู
<laughs> อ๋อฝึกสอนค่ะ
ฝึกสอนตอนนี้เรียนอยู่ปี 5ใช่ไหม
หนูเรียนตอนนี้อยู่ปีสี่ค่ะเป็นหนูไม่ได้เรียนคอบอโดยตรงค่ะ
อ๋อ
เป็นสสบใช่
เป็นสสบนะครับ
ใช่ค่ะ
สอนวิชาอะไรบ้างครับ
หนูเรียนเอกภาษาไทยค่ะ
เอกภาษาไทยก็ต้องสอนภาษาไทยเนาะ
ใช่ค่ะ
ถ้างั้นรบกวนสอนวิชารักให้พี่ป้อสักอีกวิชาได้ไหมครับ
<laughs>
<laughs> ต้องบอกว่าน้องไก่จ๋าเชื่อไหมพี่เนี่ยเป็นคน request เลยบอกติดต่อน้องไก่จ๋ามาสัมภาษณ์หน่อยก่อนหน้านี้ไม่เคยรู้จักน้องไก่จ๋าเลยนะแต่พอมาเห็นผลงานเพลงลูกชายแม่หนูจอง
อ๋อขอบคุณมาก
พี่ว่าเฮ้ย
ๆค่ะ
มีศิลปินคนนี้อยู่ด้วยเหรอ
<laughs>
เสียงเพราะมากมีเสน่ห์มากในมิวสิกวิดีโอเพลงนี้นะครับอันนี้ชื่นชมเป็นการส่วนตัวเลยนะครับประทับใจมากๆเลย
ขอบคุณค่ะ
นะครับแล้วปกติเนี่ยเป็นนักร้องอาชีพไหมหรือว่า เป็นคนชอบร้องเพลงเฉยๆ
ก็ไม่เชิงอาชีพเลยค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็ยังเรียนอยู่ไม่ได้ออกไปรับงานแบบจริงจังอะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อ
ก็มีเป็นส่วนมากจะทำงานในห้องอัดมากกว่าค่ะ
สอนหน้าทำงานในห้องอัดมากกว่าใช่ไหมครับ
ใช่
ทำกับใครอะทำงานห้องอัดทำร่วมกับใครเอ่ย
เป็นพี่ที่อยู่สารคามค่ะชื่อพี่เอ็มค่ะ
อ๋ออันนี้คือรู้จักกันเป็นการส่วนตัวใช่ไหมครับหรือว่าเขาติดต่อเรายังไงเอ่ย
ใช่ค่ะ ก็รู้จักกันตั้งแต่เข้าไปเรียนปีหนึ่งเลยค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่
แสดงว่า ไก่จ๋าเนี่ยเรียนอยู่มหาสารคามถูกไหม
ใช่ค่ะ
เรียนอยู่ มหาวิทยาลัยเลยใช่ไหมครับหรือว่ามหาวิทยาลัยราชภัฏมันมีสองที่เนาะ
อ่า หนูเรียนราชภัฏค่ะ
อ๋อเรียนราชมหาวิทยาลัยราชภัฏเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้ชื่อเสียงโด่งดังมากนะ นักเรียบเรียงเพลงนี่จบจากนี้ไปเยอะมาก
อืม อืมค่ะ
ผลงานเพลงแรกเลยไหมครับ ลูกชายแม่หนูจองเนี่ย
ผลงานเพลงแรกเป็นที่เปิดไปก่อนหน้า นี้ค่ะชื่อดีต่อใจค่ะ
อ๋อดีต่อใจก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
ดีต่อใจเนี่ย
ลูกชายแม่หนูจองเป็นซิงเกิลที่สองค่ะ
โอ้แสดงว่าพี่เพิ่งมารู้จักซิงเกิลที่สองนี่เอง
<laughs> ใช่ค่ะเพราะว่าเพลงแรกที่ปล่อยไปก็คือ ยังไม่มาเพลงนี้ยังไม่มา
ยัง กระแสตอบรับย
ปล่อยไปเกือบั
งไม่ค่อยมาใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วพอมาเพลงที่สองนี่คือ บุ้มเลยไหม
ใช่ค่ะก็แบบแอบตกใจอยู่เหมือนกันคือต้องบอกว่ากระแสน้องเนี่ยมาจาก TikTok ล้วนๆเลยค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะเพราะว่าตัวศิลปินก็ยังไม่ได้ดังอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม
เพลงนี้ปุ๊กมาจาก TikTok ล้วนๆเลยค่ะ
คือ TikTok เขาเอาเพลงหนูไปเล่นใช่ไหม
อ่าค่ะนุกก็
หรือหนูเอาไปเล่นเองก่อน
เอาไปเล่นเองค่ะแล้วก็มีคนใช้แผ่นเสียงนี้ก็หลายแสนคลิปอยู่ค่ะ
เอาหลายแสนคลิปเลยนะเอาท่อนไหนไปเอาท่อน่ไหนไปขอฟังสดๆหน่อยได้ไหมครับ
ใช โอ้ยเขินจังเลยค่ะ
<laughs> ขอฟังสดๆหน่อยได้ไหมขอฟังสดๆหน่อยได้ไหม
อ่าได้ได้นิดนึงแล้ว
ครับ ครับผมนิดนึง
หนูไม่เคยร้องเพลงตัวเองที่ไหนเลยนะ
เอาจริงเหรอ
หนูเขินจริง
อ่ะที่นี่ถือว่าที่นี่เป็นเกียรติกับพี่กันแล้วกันในฐานะที่พี่เป็นแฟนคลับน้องไก่จ๋าตัวยงมากๆเลย
ๆที่แรก
นะฮะ
<laughs> สินสอดลูกชายแม่เท่อใดน้อจ้าสิแต่งเอาดอกหว้าย้านบ่ทันคนอื่นบ้านรถเงินสดใจแหวนบ่มีหนูก็สิบืนห้ามให้คนอื่นเด้อลูกชายแม่หนูจองสินสอดลูกชายแม่เท่อใดน้อจ้าบ่ให้ลำบากดอกเด้อค่าดองค่าดอง แม่บ่ต้องเฮ็ดหยังถ้าแต่รับเงินใส่ซองเดหนูเป็นไผ รับรองสบายขอสไปลูกชายแม่
โอ้ ปรบมือปรบมือ เฮ้ยทำอะไรกันอยู่ปรบมือดิปรบมือดิ
<laughs>
สุดยอดเลยเพราะมาก
ตื่นเต้นตื่นเต้นไม่เคยร้องเพลงตัวเองเลยนะแบบมีคนขอมาแบบเอ้ยเขินนะไม่เอาไม่กล้าร้อง
นี่เสียงสดๆนะคุณผู้ชม <laughs> โอ้น่ารักมากเลยเสียงแบบเหมือนต้นฉบับเด๊ะๆเลยเนี่ย โอ้เหมือนมากเลยนะ มันจะไม่เหมือนได้ไงล่ะก็คนทบต้นฉบับมาร้อง
<laughs>
นะครับโอ้โหเพราะมากเพราะมาก จริงๆมะเนี่ยนี่คือเรื่องจริงใช่ไหมที่ไม่เคยไปร้องที่ไหนมาก่อนเลย
ขอบคุณ ใช่ใช่ค่ะเรื่องจริงเลยก็คือที่นี่ที่แรกเลย
เพราะว่าพี่คิดว่าเพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เพลงน้องไก่จ๋าเนี่ยมาในช่วงสถานการณ์โควิดแน่ๆโอ้
ใช่ใช่ค่ะ
ไม่งั้นป่านนี้นะครับคงจะตามตัวน้องไก่จ๋าไม่ได้แน่นอนครับผม
ใช่ป่านนี้น่าจะ
เขาคงแบบ
ไปทัวร์คอนเสิร์ตอยู่
งานเยอะเขาคงไม่มีเวลาว่างมาคุยกับพิธีกร ตัวน้อยๆคนนี้เศร้า
<laughs>
เศร้ามากเลย <laughs> ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับอยู่หอพักหรืออยู่บ้านครับน้องไก่จ๋า
อยู่บ้านค่ะอยู่บ้านค่ะ
อ๋อตอนนี้มากลับมาฝึกสอนแถวบ้านใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
พูดถึงเพลงนี้หน่อย ลูกชายแม่หนูจองเนี่ยคอนเซปต์มันมาจากไงใครเป็นคนแต่งให้ครับ
เพลงนี้เป็นเพลงของอาจารย์มิกธีรวิทย์ค่ะเป็นคนแต่งให้ค่ะแล้วก็ นานอยู่เหมือนกันกว่าจะได้มาปล่อยค่ะก็ในช่วงโควิดนี่แหละค่ะ
อืม
ทำเพลงซุ่มทำเพลงในช่วงโควิดแล้วก็ ไม่ได้คิดอะไรมากอะค่ะที่แรกที่จะปล่อยไปไม่คิดว่าน้องจะมาหรือยังไงเพราะว่าในส่วนของตัวศิลปินก็คือ
ครับ
ไม่ได้มีชื่ออะไรเงี้ยค่ะหนูก็
อืม
ลองปล่อยไปดูเหมือนทางเพลงแรกนะคะเพลงแรกปล่อยไปก็ประมาณเกือบปีนึงละตอนนี้ก็อยู่แค่ประมาณ30,000 ถึง 40,000วิวอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม
แล้วก็ค่ะก็เลยปล่อยเพลงนี้ไปเมื่อประมาณเดือนมิถุนายนก็ผลตอบรับก็ดีแบบดีแบบดีจนแบบว่าหลายคนตกใจอ่ะเออมายังไงอะไรเงี้ยนะใช่
เกินคาดใช่ไหมเกินคาดใช่ไหม อ๋อ
ค่ะ
และทีมทำดนตรีเนี่ยก็คือจาก OT Music ใช่ไหม พี่จับพี่พูด
ค่ะค่ะ
ชื่อถูกไหม
OT <laughs> Studio ค่ะก็ของพวกเราเองก็จะเป็นสตูดิโอเล็กๆก็
OT Studio
มีทุกอย่างค่ะครบเครื่องอยู่ในนั้นไม่ว่าจะเป็น ภาพเสียงอะไรไม่มีทุกอย่างครบวงจรค่ะ
อืมโอ้สุดยอดเลย
ทำเองด้วยแล้วก็รับงานด้วยประมาณนี้ค่ะ
อ๋ออันนี้คือเป็นกลุ่มรุ่นพี่รุ่นน้องที่สร้างงานด้วยกัน
ใช่ค่ะ
ทีมงานมีประมาณกี่คนครับ
โอ้ตอนนี้ก็ ที่ทำกันเองก็น่าจะมี เกือบ20ได้อยู่ค่ะ
โอ้เริ่มโตขึ้นนะเริ่มโตขึ้นเนาะ
ใช่
อ๋อ MV สวยมากถ่ายทำกันที่ไหนครับ
<laughs> ถ่ายที่สารคามเลยค่ะ
อืมถ่ายแบบบรรยากาศบ้านๆเราเลยเนาะ
ใช่ค่ะเป็นบ้านของผู้จัดการนั่นแหละค่ะของในห้าง
บ้านของผู้จัดการเอง story ก็ดีมากๆเลยครับผมเนี่ยฮะนี่ครับคุณผู้ชมผมอิจฉาผู้ชายคนนี้มากเลยนะฮะตอนนี้กำลังเปิดภาพ insert น้องไก่จ๋าเนี่ยแต่ไก่จ๋าเข้ามาเจรจากับคุณพ่อของผู้ชายใช่ไหมซีนเนี้ย
<laughs> ตอนนี้เป็นคุณพ่อของหนูเองค่ะเป็นไปบอกกับเขาว่าเออคุณพ่อแบบไปขอผู้ชายคนนี้ให้หน่อยอะไรเงี้ย
อ๋อ พ่อของหนูในเรื่อง
ใช่ค่ะ
ไปขอผู้ชายคนนี้หน่อย
ใช่
โอ้ยไก่จ๋าผู้ชายคนนี้มันไม่ได้ครึ่งพี่เลยนะพี่จะบอกให้
<laughs> เอ้ยถ้าเจอพี่ก่อนหนูต้องติดต่อพี่แน่เลย
เออมันต้องอย่างนี้สิ
<laughs>
นี่พี่ชอบลุคน้องไก่จ๋าลุคเมื่อกี้มากเลยตอนถ่ายซิงร้องอะครับ
อ่า ขอค่ะ
น่ารักมากน่ารักมากเนี่ยครับเนี่ยครับดูแบบ โอ้โหพี่เขาไปค้นหาได้ไงเนี่ย ตอนแรกพี่คิดนะพี่ไม่รู้ว่าเป็นการสร้างงานของกลุ่มนักศึกษาด้วยกันเนาะ
<laughs> อ๋อค่ะ
นึกว่าเป็นแบบค่ายเพลงใหญ่ๆแล้วเขามาเจอช้างเผือกอย่างน้องไก่จ๋าอย่างเงี้ยแล้วเขาติดต่อทับทามมาอยู่ค่ายอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะ
แล้วคือตอนนี้ตกลงปรงใจเซ็นสัญญาร่วมกันหรือว่าทำงานกันแบบพี่แบบน้องไปก่อนหรือว่ายังไงครับ
ก็ ตอนนี้ก็ทำงานกันแบบพี่แบบน้องค่ะอยู่ด้วยกันแบบสัญญาใจ
อ๋อสัญญาใจไปก่อน
ตอนนี้ก็คือยังไม่ได้มีสัญญาอะไรค่ะ
อ๋อเอาถ้าอย่างนี้พี่ก็พอมีสิทธิ์นะเนี่ย
<laughs>
เอาพูดอันนี้คือเรื่องจริงซีเรียสเลยนะถ้าเกิดสักวันหนึ่งพี่จะชวนมา featuring กับไทยโฮมเรคคอร์ดสนใจบ้างไหมครับจะเป็นไปได้บ้างไหมครับ
โอ้ยเป็นเกียรติเป็นเกียรติเลยค่ะ
จริงเปล่าจริงเปล่าจริงเปล่าเดี๋ยวหาเพลงก่อนเดี๋ยวหาเพลงก่อนนะครับ
<laughs> จริงอ่ะ อ่า
คือตั้งแต่แวบแรกเลยที่ได้ยินเพลงนี้นะครับผมดนตรีก็ดีมากเลยดนตรีใครเรียบเรียงให้นะครับ
เป็นอาจารย์จักรีอบมาค่ะ
อาจารย์กุ้งจากกีอบมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อยู่ที่ชุมแพนะครับโอ้ศิลปศาสตร์นี่เขา arrange เพลงสุดยอดแล้วเขาก็รู้สึกว่าจะเป็นรุ่นพี่พวกเราด้วยนะ เขาเรียนสารคามเหมือนกัน เขาเรียนดนตรีที่สารคามมาจบมาเหมือนกันนะครับแล้วก็ประกอบอาชีพประสบความสำเร็จเยอะแยะมากมายเลยนะครับเพลงออกมาเพราะมากทุกอย่างลงตัวมากๆเลยตอนนี้ยอดวิวใน YouTube อยู่ที่เท่าไหร่แล้วครับไก่จ๋า
ค่ะ <laughs> ตอนนี้อยู่ที่15 ล้านวิวค่ะ
15 ล้านวิวปรบมือ เดี๋ยวนะมิถุนาใช่ไหมปล่อยมิถุนาใช่ปะ
<laughs> ใช่ค่ะ
มิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกา6 เดือนนะครับคุณผู้ชมครับ6 เดือน15 ล้านวิวนะ ต้องบอกเลยสมัยนี้เนี่ยยอดวิวขึ้นยากมากนะต่อให้เพลงดังๆดังหรือศิลปินดังๆร้องเนี่ยก็ยังค่อยๆไต่ขึ้นนะครับ แต่ว่าเพลงนี้ลูกชายหนูจองมาทะยาน15
ใช่
ล้านวิวมีการเฉลิมฉลองอะไรกันไปบ้างหรือยัง
ก็มีบ้างค่ะเวลาไปเจอกันที่สารคามอะไรเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็คือไม่ค่อยได้ไปอยู่บ้านเป็นส่วนใหญ่เลย ค่ะ
รู้สึกเสียดายไหมว่าเอ้ยทำไมเพลงมันช่วงโควิดวะอะไรเงี้ยรู้สึกเสียดายในใจไหม
เสียดายอะค่ะเสียดายมากด้วยเพราะว่าไม่คิดเนาะว่าเออไอเราก็ทำเพลงมาตั้งหลายปีแล้วไม่คิดว่าเพลงเนี้ยมันจะดันมาไอ้ช่วงโควิดอะไรเงี้ยค่ะก็เสียดายโอกาสตรงนี้อยู่เหมือนกันว่าเออถ้าสมมติว่าไม่มีโควิดอย่างเงี้ยเราก็น่าจะแบบพอมีงานอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมอันนี้ขออนุญาตถามน้องไก่จ๋าคิดนานไหมครับที่ทีมงานเราติดต่อไปขอสัมภาษณ์เนี่ยพี่เป็นคน request ไปเองนะครับคิดนานไหมฮะ
ไม่เลยไม่เลยค่ะแบบดีใจมากเฮ้ยแบบ
ว่าโอ้โหขอบคุณมากเลย
จริงเหรออะไรนะ
ขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลย ขอบคุณมากเลย ที่ให้เกียรตินะครับขอบคุณมากๆเลยพี่ดีใจจนมือไม้สั่นไปหมดแล้วเนี่ย
อืม
ทำไมต้องมาเร่งด้วยนี่ฮะยังไม่อยากหมดเวลา ขอต่ออีกได้ไหม อีกสัก5 นาทีไม่ได้เหรอ เนี่ยทีมงานมาเร่งพี่แล้วว่าทำไมเป็นเนี่ยเชื่อไหมปกติพี่จะเป็นคนพูดค่อนข้างเยอะเวลาอยู่ในรายการก่อนจะเข้าเปิดเพลงอะไรนิดๆหน่อยๆครับแต่วันนี้นะพี่ไม่พูดอะไรเลยไก่จ๋าพี่ส่งเพลงเดียวเลยเพื่อที่พี่จะเอาเวลาเนี่ยมาคุยกับไก่จ๋านานๆโอ้โธ่มาเร่งผมอีกแล้ว
อ่า
หมดเวลาจริงเหรอเนี่ยว้ายโอเคครับไก่จ๋าครับฝากผลงานหน่อยครับอ้อนแฟนๆหน่อยครับไก่จ๋า
อ๋อค่ะก็ยังไงก็ขอฝากทั้งตัวศิลปินเองนะคะน้องไก่จ๋าก็ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยมี FC แฟนคลับกับเขาเท่าไหร่เนาะก็ขอ ทุกคนนะคะฝากทุกคนติดตามด้วยแล้วก็หนึ่งเพลงตอนนี้นะคะซิงเกิล15 ล้านวิวของไก่จ๋านะคะลูกชายแม่หนูจองก็อยากให้ผลักน้องอีกนิดนึงนะคะก่อนที่จะปล่อยซิงเกิลใหม่นะคะเร็วๆนี้ก็ เริ่มโปรเจกต์แล้วค่ะซิงเกิลใหม่น่าจะออกมาเร็วๆนี้ค่ะยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ครับผมมีช่องทางการติดตามไหมครับมีช่องทางการติดตามไหม
เป็นช่องทางFacebook ส่วนตัวนะคะเป็น Facebook ไก่จ๋าค่ะภาษาไทยค่ะแล้วก็จะ
ครับผมเดี๋ยว ไก่จ๋าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพี่ไปกดติดตามนะครับน้องไก่จ๋ารับพี่เป็นเพื่อนด้วยนะครับรับพี่เป็นเพื่อนด้วยนะ
ค่ะเป็น ได้
รับพี่เป็นเพื่อนด้วยนะพี่ป้อไทยโฮมนะครับ
ค่ะ
Facebook ป้อไทยโฮมนี่เป็นไงขอกันกลางสดรายการสดๆเลยเป็นไง
<laughs>
<laughs> ของแท้ไหม นะครับไปติดตามน้องไก่จ๋าได้เลยนะครับ
ค่ะก็จะมี
YouTube Channel YouTube Channel YouTube Channel
YouTube ในช่องของ OT Studio เหมือนกันค่ะแล้วก็ ในส่วนของงานค่ายนอกอย่างเงี้ยค่ะหนูจะรับงาน MV ด้วยรับงานถ่าย MV ด้วยก็จะงานก็จะกระจัดกระจายอยู่หลายที่อยู่เหมือนกันค่ะ
อ๋อ ครับผม เอางี้ search ชื่อน้องไก่จ๋านะลองขึ้นมาหมดเลย
ค่ะก็ขอฝาก ขึ้นค่ะ
ขึ้นมาหมดเลยนะครับผม
ไก่จ๋าของเป้าสายัน
ครับผมเฮ้ยไม่ใช่ไก่จ๋าเป้าสายันจะบ้าเหรอ ตลกเหมือนกันนะเนี่ยเราเนี่ยเดี๋ยวเหอะ
<laughs>
<laughs> นะครับขอบคุณมากๆเลยไก่จ๋าวันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับที่ให้เกียรติกับเรานะครับ ขอให้เจริญเจริญนะครับ
ค่ะค่ะขอบคุณรายการ
และอย่าลืมรับ add Facebook พี่ด้วยนะครับ
ค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับโอ้โห
<laughs> บ๊ายบายค่ะ
คุณผู้ชมอะไรจะน่ารักขนาดนี้นะครับเราเห็นแต่ในมิวสิกวิดีโอฟังเสียงน้องเขาร้องเพลงนะครับและได้มาคุยสัมภาษณ์กันสดๆเนี่ยก็ได้สัมผัสได้ว่าน้องเขาเป็นคนที่ nice เป็นคนที่ friendly มากๆเลยนะครับผมยังไงไปสนับสนุนผลงานน้องได้เลยนะครับพิมพ์ไก่จ๋าทุกช่องทางนั่นแหละครับขึ้นมาแน่นอนมีทั้งมิวสิกวิดีโอนะครับมีทั้ง ซิงเกิลของตัวเองนะครับดันกันไปดันกันไปให้ถึง100 ล้านวิวเลยก็แล้วกันเดี๋ยวผมจะฟังเวลาล้านวิวนะครับ100 วันรับรอง100 ล้านแน่นอน <laughs> โอเคครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปฟังเพลงน้องไก่จ๋ากันสักหน่อยไหมมีไหมมีน้องไก่จ๋านะครับโอเคนะครับแล้วเรากลับมาเจอกันช่วงหน้าครับ
สินสอดลูกชายแม่เท่อใดน้อจ้าสิแต่งเอาดอกว่าย่านบ่
I love music.
กลับเข้ามาช่วงสุดท้ายของรายการนะครับคุณผู้ชมครับแหมเวลาหมดเร็วเหลือเกินวันนี้นะฮะเวลาได้คุยกับศิลปินทีไรเนี่ยมันก็จะเพลิดเพลินกันนะครับคุณผู้ชมครับอย่างที่เห็นไปนะครับคุณผู้ชมครับศิลปินท่านใดนะครับสนใจจะมาโปรโมทผลงานในรายการของเรามาพูดคุยความสนุกสนานกันในรายการของเรานะครับก็ยินดีต้อนรับเลยนะครับ inbox เข้ามาที่แฟนเพจบันเทิงเกินร้อยได้เลย หรือนะครับทุกช่องทางที่คุณมี connection อยู่นะครับคุณผู้ชมทางรายการของเรายินดีต้อนรับเสมอครับวันนี้ขอบคุณน้องไก่จ๋ามากๆเลยนะครับที่ให้เกียรติกับรายการของเรานะครับสนับสนุนน้องด้วยกันไปฟังผลงานน้องได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับทุกช่องทางของโซเชียลมีเดียครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับมาเจอกันพรุ่งนี้นะครับลำลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
I love music.